โชคชะตาคือสิ่งที่ฟ้ากำหนดชีวิตเรามาเรียบร้อยแล้วเราเคยได้ยินมาแบบนี้ใช่ไหมคือเกิดมาแล้วเนี่ยฟ้าลิขิตชีวิตเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรเยอะคือถ้าชีวิตมันจะดีมันก็จะดีเองแต่ถ้ามันไม่ใช่ทำให้ตายยังไงมันก็ไม่ใช่คือผมเองก็ได้ยินมาตั้งแต่เล็กมาตั้งแต่เด็กได้ยินมาแบบนี้ แล้วจริงๆมันใช่อย่างที่เขาพูดไหมหรือว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างหรือว่าเป็นข้อแค่ตัวในการที่ทำให้เราไม่อยากจะพัฒนาตัวเองนะเมื่อไหร่นะครับถ้าเรายอมรับกับโชคชะตาเหล่านี้นะเท่ากับว่าเนี่ยเราต้องก้มหน้าก้มตายอมรับกับเรื่องแย่ๆที่เข้ามาในชีวิตแล้วเราก็จะไปบอกว่าเอ้ยทำไมดวงไม่ดีทำไมโชคไม่ดีทำไมวันนี้ดวงตกเราก็จะโทษแบบนี้ไปเรื่อยโชคชะตาวาสนาเนี่ยมันมีอยู่จริงแต่โชคชะตามันไม่ได้กำหนดชีวิตเราไว้หรอกแต่ตัวเราต่างหากเป็นผู้กำหนดชีวิตเป็นผู้กำหนดโชคชะตาว่าเราอยากจะเป็นใครอยากจะเป็นแบบไหนคือตัวเราทั้งนั้นนะลำพังโชคชะตามันไม่ได้กำหนดชีวิตเราทั้งหมดหรอกแต่เราต้องอาศัยความขยันความอดทนความซื่อสัตย์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนะทัศนคติของเรานะทัศนคติมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้นะความรู้สึกนึกคิดมันจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเรานะเพราะชีวิตมันคือภาพสะท้อนความคิดภายในของเราทั้งหมด ถ้าเราเป็นคนที่มีทัศนคติแย่ๆเป็นคนที่มีทัศนคติแบบลบๆนะ มันจะทำให้เราสูญเสียพลังงานที่ดีออกไปถ้าเราไปเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้เราปล่อยอารมณ์ไปตามเหตุการณ์แย่ๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเราจะไปมีกระจิตกระใจไปมีกำลังใจที่จะพัฒนาตัวเองได้ยังไง แต่ถ้าเมื่อไหร่นะเราเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีเป็นคนที่มีทัศนคติในเชิงบวกมองเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ดีสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ก็จะทำให้เรามีพลังงานดีๆในตัวเองแล้วก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองเนี่ยคนที่เขาเก่งๆคนที่เขาประสบความสำเร็จมันจะเกิดจากการที่เขาเนี่ยจดจ่อกับสิ่งที่เขาต้องการมากพอแล้วเกิดภาพในหัวแล้วมันฝังลงลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเขาแล้วเขาก็จะลงมือทำแล้วสิ่งนั้นมันจะกลายเป็นความจริงเนี่ยนี่คือสิ่งที่คนเก่งๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาลงมือทำเขาปฏิบัตินี่มันคือกฎ กำหนดโชคชะตาของตัวเองสิ่งสำคัญเราอย่าเพิ่งยอมรับกับสิ่งที่เราเจอ อย่าคิดว่าเรื่องแย่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับเราจะต้องเป็นแบบนั้นแล้วเราจะต้องไปก้มหน้าก้มตายอมรับกับสิ่งเหล่านั้น เราสามารถที่จะแก้ไข สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะขอให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้เพราะฉะนั้นนะครับอย่าให้โชคชะตามากำหนดชีวิตเรานะ แต่เราต่างหาก จงเป็นผู้กำหนดชีวิตและโชคชะตาของ ตัวเอง ผมอาจารย์บอลอุทิศวิลาศรีสวัสดีครับ